โดดเลยโดดเลย โดดเลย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  ไปทำไมวะเมืองนั้นอ่ะ
ไม่รู้นะ ยึดนี่เว้ย
Let's go this way.
ไม่ต้องมีแล้วข้าไม่สนใจอ่ะข้าเก่ง
เจ็ดโด ชอบคำนี้จังเลย
Stupid fucking airline, stupid the team, retard.
เอ๊ะปล่อยมดนั่งดูแม่ง <laughs> ชอบคำนี้จังเลย มดบอกไม่ข้าไม่สนใจหรอกข้าเก่งข้าจะลงเมืองนี้มดบอกชอบจังเลยคำเนี้ย <laughs>
ข้าเก่งแต่ข้าไม่มีเกาะเฉยหรอก
อาสามศูนย์หนึ่งสองก็บอกอ่ะดูดิมันจะชนะไหมเนี่ยเกมเนี้ย
จอตามถึง
I need an extended light mag.
ข้าเก่งแต่มันฟุกเฉยๆเมื่อกี้
จริงเปล่า
Shotgun bolt here. Level three.
เล่นอะไรวะเนี่ยเอาเล่นหุ่นยนต์เขาต้องจับสติตัวเองดีๆมดมันกลับมาแล้วมันกลัวได้นั่งดู
โอ้ไม่ได้กลัวเลยกลัวเพื่อนนั่งดูเปล่า
อ๋อมดมันกลัวเพื่อนนั่งดูมดบอกกลัวเพื่อนนั่งดูก็เลยรีบกลับมาช่วยเพื่อน
เอ อ โอ้ ยสองคนเดี๋ยวก็แพ้แล้วนี่
เลร้องอ๋อ
โอ้ยมันมาทางนี้
เลร้องอ๋อเลย
Backpack here. Level two.
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
ก็ไปซ้อมมาไม่เล่นได้ไง
Thank you.
อาสามศูนย์หนึ่งอีกกระบอกวะ
ที่นี่ก็ได้ อันนี้หนึ่งบอกแรกอะ
I need optics for an assault rifle.
ไปเถอะเข้าเมือง เถอะ
Let's explore this way.
จะไปหามดอยู่แล้วมดรีบกลับมา เฮ้ยเชี่ยตกใจ
ใครยิง
เป็นคนยังไงวะไอ้คนยิง
ยิงทิ้งเลย โอ้ no you know
คืออะไรอ่ะคืออะไร คืออะไรไปทำอะไรให้มัน
ไม่รู้ไง กดยิงเล่นเนาะ
ยิงเล่นก็โง่แล้ว
ตอนเนี้ยยิงเล่นไงมันเลยว่า
ไม่หมายถึงแค่ยิงเล่นก็นับว่าโง่แล้วเหรอเฮ้ยนี่ไงเพิ่งโดดลงมาเลยนะ
เออ
Hostile spotted.
เพิ่งรูดซิปไอ้รูดอันเนี้ย
ทำไมยิงเล่นกันนับว่าโง่ได้
Sí, por favor.
วู้กล้อง
Yeah, I could use that.
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
Barrel, thank you.
โอ้ยเกาะม่วงเกาะม่วง
เฮ้ยวิ่งมาต่อยข้า
เห็นเกาะม่วง ปะ
Never mind.
วันนี้มาต่อยข้า น้องกำลังกินอยู่
ไปหมดมาไปเอาเกาะม่วง
Zipline. I am
เฮ้ยมีกล่องข้างล่าง
making contact with enemy.
เฮ้ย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 กูชวนเกาะม่วง <laughs> ไอ้สัส
มีเสียงคนมีเสียงคน
ไม่
ขึ้นมานี่ขึ้นมาขึ้นมานี่แย่งเพื่อนไว้เอามามา
เฮ้ยมีกล่องมีกล่อง มีกล่องมีกล่อง ไม่ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอามา
ไม่เอาเอาเลยเอาเลย
มาเอามาเอาไม่เอาไม่เอานี่เร็วเร็ว
เออดูแม่งไม่เอาด้วย มีศัตรูเนี่ยแถวเนี้ยมันเพิ่งกระโดดลงมา
มีมีได้ยินเสียง
เฮ้ยเนี่ยเสียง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  ใต้สะพาน
Yo, we should def check out that care package.
เสียง zipline รัวๆเลย โอ้ยสัตว์หัวแตกไปดิ ไอ้เหี้ย
Throwing jump pad.
เพื่อนแม่งจำแพดไปแล้วไปหมดไป
Throwing thermite.
เฮ้ย
ล่วงไปดิสัตว์
Enemy down.
ไอ้สัตว์เอ้ยโหเอ้ยแม่งเจอลูกสองชาร์จสองตัวสองตัว
Reloading.
แม่
Down one.
มาละฝั่งตรงข้ามมาละฝั่งตรงข้ามมาละ
มาปั๊มก่อนมาปั๊มก่อน ก็เก่ง ชุบชุบ
It's go time!
He's slow, he's slow, he's healing up, he's running away, he's running away.
เรื่องมึงเรื่องมึง
Get out.
เรื่องของมึงเรื่องมึง
I am repairing myself.
ตี้นี้จบแล้วเหรอ ได้คิวแล้วเนี่ย
Need assistance here.
เกาะขาวเกาะขาว เกาะม่วงกูคืนมาไอ้สัส
Shields recharge.
เดี๋ยวเกาะฟ้า ดี damage จะได้เยอะ <laughs> เออ หมดหมดโลโลเลยโลโลเลยหมด
โอ้ยมันเข้าไปแล้วอ่ะ จัดเลยเข้ามาทำไม คิดใครนักหนาวเนี่ย
I am down.
โอ้ยโอ้โห ลูกซองอะไรวะ อาร์ สามศูนย์ โอมันไม่เล็งไงเขาเสือกเล็งไง
Hostile right here.
หมดโลโลเลยอะชุบก่อนก็ได้ชุบเพื่อนก่อนก็ได้ หรือฆ่ามันก็ได้เพราะมันโลมากอะ
Contact with target.
เนี่ยจบแล้วจบแล้วเฮ้ยอ๋อฆ่าพึ่งดาวครั้งแรก ยุบเร็วชิบหาย ไอ้เชี่ย ถ้าเขาไม่ไม่เล็งแบบแบบฮิตไฟแบบมันเขาน่าจะได้คิวเร็วกว่าเพราะมันตัวอ้วนกว่าไง
Your help is very helpful. I am repairing myself.
แปลดิ
มันบอกเราเล่นโหด โอเคอะ เป๋าทองว่ะ
เออดีว่ะรอบนี้มดได้เป่าทองดีถือว่าดีนะเพราะว่ามดชุบบ่อย ไอ้เมื่อกี้สะใจมากเลยปล่อยให้มันวิ่งเข้ามาเก็บเข้ามาเก็บเกาะฟ้าก่อน ชอบมากเลยพอมันวิ่งเก็บเกาะฟ้าปั๊บข้าก็ยิงมันทีเนี้ย <laughs> ก็สะใจเลยสัส ได้ damage เยอะขึ้นกว่าเดิม
มีไรอโมยมั้งมั้ยเนี่ย
โอ้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ย
Light ammo here.
วงมา
ใครบอกกูโอเคกูจะไม่ยิงสักนัดไอ้เหี้ย โดน
<laughs>
ไหนอะกระบอง
จากแล้วมาวิ่งมาหามีแต่เกาะขาวเอาเกาะฟ้าผสมกันดิ อีโวเลย เออ
You're gonna have to move at my speed to make the
อ้าว
Let's
next ring.
เรากลับไปที่เดิมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
explore this way.
ขึ้นมาบนสะพานก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปให้
I need energy ammo.
จากแล้ว ข้าบอกขึ้นบนสะพานเดี๋ยวซิปให้เลยบอกแล้วคนอื่นมันจะขึ้นกันยังไงอะ
Who's ready to fly on a zip line? Might be something good this way.
ไป ก่อนดาวก่อนอยู่แล้วตรงเนี้ยแถบเนี้ยแม่งโดนดักโคตรบ่อยอะแม่งชอบชอบดักตรง
ไป
โขดหินโคตรทุเรศเลย
I hear you. Go time!
เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนอ๋อ เจอลูกซองชาร์จแม่งแบบขย้ำหน้าแม่งแบบบ้าง
ขึ้นจะขึ้นยังไงน่ะ ตายแปลก
เอา airdrop
ค่ายัง
airdrop อยู่ข้างหน้า
ค่ายังเป็น
กู ล่วง airdrop อีกแล้ว เกาะทอง
Body shield here, level three.
Throwing jump pad.
อื้
Rápido.
อยามีน้อยมากเลยวะมีชิวน้อยมากนะชิวกระป๋องมีแค่แปดป่ะ เออมีแค่แปดแต่มีป๋องใหญ่สอง อ๋อสามละ
ถ้าไม่มี damage เลย แย่
ใช้ ใช้เล่นหมด ข้าก็ไม่ค่อยจะมีหรอกมันยิงกันเอง
Optics here, close range.
ระเบิด
Shake a leg.
ขอ ขอขอขอกล้อง
We've only got a minute and the ring's right there.
กล้อง
Optics here,
เอาเอาเอาชิปปิ้งแมนกูออกทำไมวะ
mid-range.
เออจริงๆแม่งไม่น่าเอาชิปปิ้งแมนออกอะ
ยิงหัวก็แย่ยากละ เอาออก
แต่มันได้ตั้งเก้าสิบสี่ เท่าแต่ก่อนมันเท่าไหร่
Using grapple.
เสียงเพื่อนแม่งวิ่งแม่งตั้งแต่งแต่ง
Prowler S M G here.
Let's go this way.
เอออะไรเลย อืม
Shield cell here. Yes.
อะไรนะ
Stick together.
Using grapple.
เดี๋ยว zipline ลงไปให้ เอาจะรีบขึ้นมาทำไม เดี๋ยว zipline ลงไปให้เนี่ย เนี่ยยิงไปข้างหลังแล้วเนี่ย เอา ดูดิไอ้คนยังไงวะ
We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun.
ขำเพื่อนอะผมผิดทาง
เฮ้ย มาแล้ว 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 มา แล้ว
Target over there.
I hear ya.
กอดทองกอดทองกอดทอง เห็นตัวเดียว เห็นตัวเดียว สอง สองละ โอ้โอ้โอ้
The enemies are shooting at me.
โอ้ โอ้ย เยอะละ เยอะละ
Orange shield.
Incoming. Recharging shield.
ข้างในมี snipe พร้อมกล้องคูณสี่ให้ เฮ้ย ทางนี้เยอะนะเนี่ย
โอ้ดี ดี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 
เฮ้ย มันวงนี่หว่า ยังไงมันก็ต้องเข้ามา
Charging on my shields.
เฮ้ยมีทนายกับกล้องพร้อม
เออ
พี่น้อง
พร้อมให้เล่นเลยอะแต่ไม่เอา
หยิบก่อนก็ได้วะ
มาแล้ว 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 มา แล้ว มาแล้ว
Enemy over there.
ไอ้สัตว์ล่วงไป
Charging on my shields.
มันกอดท้องง่วงยัง
ไอ้นี่จะดาวแล้วเร็ว
Hostile close.
โนนนเจ็ดสิบสี่
ดาวหนึ่ง
Reloading. Enemy taken down.
กอดทองอยู่นี่กอดทองอยู่นี่
Making contact with enemy.
กอดทองดาว หมด
More enemies down.
กอดทองหมดเก็บกอดทองก่อน knock up ทอง ยังคนละตัว
I killed an enemy.
ไอ้วะ
Nice takedown. How'd that feel?
หมด
Reloading. We killed the
ที่อื่นกำลังมาข้างบนหัวเรา
เฮ้ยกอดเพื่อนเก็บกอดทองไปแล้ว
นี่อีโวอี โว
Evo shield here. Level three.
มดมด
Optics here. Close range.
กล้องกล้องเขาควาย
Recharging shields.
เกาะม่วงจะแตก
น้องหนึ่งไอ้เหี้ยตัวเกือบอีก
Taking damage.
เย้ย
Throwing jump.
จึงมีตัวออกอุโมงค์มาใหม่เลย
ดาว
I need to heal myself.
เหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวไหนดาวตัวไหนซ้ายหรือขวาดาว
ทั้งสอง
Hey, we got bad guys over there.
มาถึงว่าตัวอ๋อตัวซ้ายดาว
แม่งชุบตัวเองวะ
Giving my shield.
โคตรเร็วเลย
โอ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วยิงน็อกให้แล้วมีที่ใหม่มายิงน็อกให้แล้วนั่นน่ะ
ตีมันตีมัน
Friends,
โนตี้ใหม่
worry, I'm here.
That one.
จบจบ
That's the last of them.
You brought me back. You'll be spared. Recharging
Mira, body shield here. Level three.
Using a med
กูจะปั๊มยาทำไมกูมาเก็บของ
Recharging shields.
I need help. Charging on my shields.
วงนะ เฮ้ย กระสุนไลท์ศพไหนมี
I need light ammo.
นี่
Repair. I could use that.
Light ammo here. Charging up my shields.
Get in the ring
เอาไปหมดเลยปะน่ะ
หมดมั้ง ค่าใช้เป็นหลัก เหลือสามสควอต
I need shields.
เฮ้ย บวกกันอยู่ทาง
Might be something good this way.
ซ้ายว่ะ
One squad left.
ขึ้นสิเอ้ยขึ้นโหนดูก็ได้
แป๊บนึงอ่ะ
ขึ้นโหนดูสูงๆดู
Moving
พอของเนี่ย
rápidamente.
พอกลับมาเอากระสุนมา
วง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 แรง วงแรง วงแรง
Package.
ทันแล้วมั้งอ่ะ
Sí, por favor.
อยู่ซ้ายตี้หนึ่งซ้ายมันอยู่ใต้เนิน ยังมีอารมณ์มาแวะเอา airdrop นะกูนะ โอ้ evolution
Devotion here.
เอาเอาเว้ย ไอ้เหี้ย
ดีโวดีโว
ดีโวเออ
ดี
Extended heavy mag here. Level three. Gracias.
เฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้
พี่ลองโบน
Making contact with enemy.
I hear ya.
Giving my shields a recharge. Repairing airstrike en route.
โหอันติ
Shields, come on, come on.
จะตาย จะตาย ล่วงล่วงล่วง
Down one.
โอ้ย แล้วมึงไม่ยิงคนอื่นวะไอสัตว์เอ้ย
Contact.
เร็วเร็วเร็วรีบชุบรีบชุบฆ่าก่อนฆ่าก่อนมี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  knock up ทองอยู่ข้างบน knock up ทองอยู่ข้างบน ตัว knock up ทองทองอยู่ข้างบนบัตรฮาว
มีกระเป๋าพี่ ผมมีกระเป๋าผมมีกระเป๋าไม่ต้องกลัว
Got trouble here.
Thank you. Recharging shield. Repairing.
ทางนี้
Making contact with enemy.
มันชุบกันแล้วนี่
ของสควอต
เสียเพื่อน ข้างหลังข้างหลัง อยู่ข้างบนกับข้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้าชนะเลยแชมป์แล้วเหรอเอ้า
เดียว อืม
เอ้านึกว่าเหลือสอง squad
เอาสองสควอตนี่แหละ
วู้เรา noob ตีเรา noob เรายิงเล่นเรา noob <laughs> Let's go แชมป์เฉย
ไม่มี damage เลยครับ
มดบอกไม่มี damage แล้วครับมดตะโกนอยู่คำเดียวเลยแหละ <laughs> แชมป์เฉย สองพันสี่เองก็ไม่เยอะ <laughs> เท่าไหร่เจ็ด kill